ใน ยูทูบ เขายิงหัวทีเดียวตายเลย ไม่ว่า จะเป็นปืนแรงๆ พี่สอง มันเป็นบอทนะเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคท่านผู้ชม ดูครับผมมันก็เสียง
ท่านผู้ชมแป๊บนึงจริงๆ
แป๊บ เฮ้ยท่านผู้ชมนะฮะ ผมทำการศึกษาจากเพื่อนตัวเองว่าทำไม damage มันแรงคือมันต้องยิงหัว
โอ้ย
นะจากการที่เข้าใจแล้วก็คำนวณมา คือมันต้องยิงหัวถ้ายิงตัวจะ damage น้อย
อ่าสี่เสร็จแล้ว
จะมันจะ damage ปกติ
โอเค
เฮ้ยทำไมมันนานจังวะ
nice one ปากกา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 ปากเออเนาะมันนานจัง
โอเค
โอเคเข้าแล้ว
อ่าแย่แย่
เอาเพื่อเดี๋ยวเพื่อไปมามา
อ่าแย่ ดีว่าครั้งนี้จะเป็นบอทไหม
มาเหมือนมา เออ
หรือดูดูดูจากคนเลย โอเคบอทชัด
เหรอ โอเค โอเค
ๆดูซ้าย อาเฉียนหล่อ
อืม
แต่ใครตั้งชื่อว่าแม่งโคตรเอ๋อ เฮ้ยทำไมผมมัน skin เดียวกันเลยวะ
อืมต่อยอยากตายไหมฮะ
แบบอยู่อยู่อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ต่อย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 ฮะ อยากตายไหม
เฉียนแบบแบบอยู่อยู่นิ่งนะมันทำอะไรไม่ให้ดู
ต่อยบนหัวต่อยบนหัว
<laughs> ดูดูเราสามารถยืนอยู่บนหัวเฉียนได้
เฮ้ย ต่อย บนหัว damage โคตรเยอะเนาะ ดูนะ
ถั่วต้ม
ใช่โคตรถั่วตุ่มเออ
โอเค
ยังไม่ทันต่อยเลยถั่วต้ม ถั่วต้ม พี่ต้องปีนอีกแล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้
เฉียนเป็นไม่ใช่หรือ
เออเนาะ
อ๋อใช่ใช่
เขาบังคับไม่เป็น
ไม่ใช่ใช่พี่ลองเป็นลองเป็น
เอ้ยลงเดี๋ยวนี้
แล้วนะ นะพี่
ลงตรงในแถวนี้เลย เชี่ย ลิงลิงความเร็วไม่ได้
ผมทำเอง
ไม่ครับ อ๋อ <laughs>
ไม่ต้องกลางลงบอกหล่นไปเลย
ทำไม
เห็นพี่น้องเคยคำนวณอะ
โอ้
ถ้าถ้ากลางร่มมันจะช้า อยู่สปีดได้ราว อยู่สปีดอยู่สปีด
What อืม
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นบนหลังคาให้มามามาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
มันต้องเล่นเสียงเสียงขึ้นบนหลังคาเนี่ยโคตรดี
เอ้าไอ้บ้าหล่นเลย
<laughs> เลื่อนรถไหม
ไม่ยศ
เออ
นี่ไง โอเค มันจะโดดยังไงผมลืมอ๋อแย่ น้ำหอม
น้ำหอม
ถั่วต้ม ถั่วต้ม
ไป
ว้าวถั่วต้ม เขาถั่วต้มเลยไอ้ปืนนี้แม่มเลย
เอฟคอย
เออแล้วไอ้นี่มันดีกว่า
แป๊บเจอเจอคนเจอคน
ไหน
ไอเชี่ยนี่มันหลบ
เอ้ย แล้วของเอ้ย
เฮ้ยยิงไปไม่ใช่ไม่ใช่ยิงไม่ใช่ยิงมันมีคน
คนมีสองคน
ไอพวกเนี้ยเป็นบอท
ถั่วต้ม
ระวังระวัง
เนี่ย
ไอพวกไอพวกนั้นมันเป็นคนปืนอย่างกาก เฮ้ย
ตอนนี้ล่ะ
เฮ้ยเจอได้ได้ได้หมวกกัน้น็อก
โอ น้ำหอม
โอ้ชีชเฉิน ตามพี่ท้องมานะ
ว้า
ไปไรไปไร ตามท้องมารีบวิ่งมาเลย
โอ้ที่ปืนโคตรดี อันเนี้ย
ตามมา ตามมานะเฮ้ยดูในแผนที่อ่ะ
มาเป็นอะไรจ๊ะ
ไอถั่วต้ม
มันมันจะรีบไป
มันวิ่งยังไงเขาลืมไปแล้ว
เดี๋ยวนักเรียนเบอร์อะไรอ่ะ
ใกล้กดตรงนี้ไม่ใช่เลือ
อ๋อตรงนี้ไงไอถั่วต้ม ถั่วต้มแล้วมันจะโดดตรงไหนวะ เออเนาะ
พอเนาะ
มันจะโดดตรงไหนวะ เขาลืม
เอาแบบนี้ไหมลูก
เขากระโดดไม่เป็นแล้ววะพี่เขา
เนี่ยไม่ใช่ลือ
เรื่องอ่าสามสวยใส่สินค้าก่อนเลย
ไปไปไปไอ้ห่ำ ไอ้นี่ เอาอันไหนดีวะ
ใส่รอบๆเนี่ย
ถั่วต้มอันนี้ดีเหรอ
ดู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 ให้
โอเค
ไหน นี่มีรอบๆก็มี
เฮ้ยยุ่งหมดนึกว่านี่เหรอวะ ว้าว เดี๋ยวนะ อะไร แบบนี้
ใส่ได้ไหมเบอร์นั้นใส่ได้ไหม
ดีไหม
ฮะ
ตั้งแต่ตรงเนี้ยเออใกล้ๆสุดตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยพี่สองเขาโดนคนยิง
แล้วรอบๆอ่ะ
เดี๋ยวใคร
เดี๋ยวที่ลูกป้าขมละ
เอากดผิด
เฮ้ยพี่สอง
ยิงมันดิวะ
แล้วแบบนี้เหรอลูก
เที่ยวไปดู
หนีหนีหนีหำ
เอาเลย
อืมตรงนั้นไงเอ้ยยิงยิงยิงเออ
เออ
เยอะไหม
เขาละ
เออเชื่อแรง
ไอ้ปืนนี่มันเล็งไม่ได้เออเออ
โอเคโอเค
อยู่ได้
เออโอเค
ว้าวอะไรวะเนี่ย
ปืนอย่างกาก
เดี๋ยวลองสามสี่ ว่ามันห่างกันเยอะไหม
เชิญตามตามมานะเฮ้ย
ถ้าไม่เยอะก็สามสี่
โอเคแล้วเขาวิ่งนะ เออ ถั่วต้ม
ไม่มันดู
แล้วสัตว์หน่อยหน่อยหน่อย
กลัวว่าเดี๋ยวเกิดติดโควิดจะใส่ไม่ได้
นักฝัน
แบบแบบเริ่มเริ่ม
ถั่วต้ม
มันต้องเหลือหน่อยผ้าใบอ่ะ อันนี้ก่อนนะลูก
อืม
ระวังด้วยนะ
ถั่วต้มพี่น้อง
ตามมาหาพี่ทองเร็วๆเลย
ต้ม
เพราะนั่นพอดีไปอ่ะ
เดี๋ยวนะเห็ดคน
เราจะใส่ได้แค่แป๊บเดียวเหลิม เนี่ยก็จะเหลือประมาณนี้
ไอ้บ้าจะไปจะไปไกลๆทำไมเนี่ย
เท้าก็ยาวอยู่นะแต่ว่ามันบาง
เสี่ยงไง ไม่ใช่ มันจะไปซื้อ เอฟเอฟ
ไอ้ถั่ว ต้ม
Coin รู้จักปะ
ไอ้พลอยตรงไหน
เพราะผ้าใบใหญ่ไม่เป็นไรแล้วไม่ใช่รองเท้านักเรียนผ้าใบมันใส่สบายแล้วค่ะ ถอดรองเท้าเลย
What the fuck
อ่าที่เป็นสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี่นะ
อ๋อไงเครื่องตู้ไง มันจะมีตู้นี่ไง
โรงเรียนอะไรกันแม่
ซื้อ
เขาเปิด
เฮ้ย คนนั้นคน
เออ เข้าเข้ารีบเข้ามา
ห่วงก็ห่วงแต่เปิดก็คือ ว่าเล่นเป็น
เอาหายไปเฉย
หมวกกันน็อกเออโอเค
เป็นไหมที่บ้านเราเป็น
โอเค
อยากจะเรียนตกตอน
โดนโดนโดนอะไปตามโดนดิ
เออแบบ
ยังมีเรื่องอยู่
เชนรีบเข้ามา มันมีของดี
เออรู้ไหม เดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่เอา
หมวกอะ
ดีไหม เจ้าคนดี
เว็บคอยมันเอาไว้ซื้อ
มีกระสุนไหมโอ้มี
แบบแบบเราต้องไปหาเรื่องกับมันมันมันอยู่
โอเค
โอเคโอเค
เนี่ย
โอเคตามมานะเฮ้ย
โอ้ยบ้า
ไปหาเรื่องกับมันเลย
เอ้ยไอ้ไอ้เนี่ยอีกแล้ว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 มันกวนประสาท
เอ้ยไปไป มาสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
เอามันกวนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวซองอ้อมเฉียนไปฝั่งนี้นะไปไปเจอเจอคนเจอคน โอเค
ไอ้ไอ้ตัวถั่วต้ม ไอ้นี่ มันกวน มันกวนประสาทแดกเรายิงยิงมันไม่ตาย
เดี๋ยวลองอ้อมไปฝั่งนี้เอากดผิด
ไอ้ตัวถั่วต้ม จะเจอจะเจอเรา ไอ้ถั่วต้ม
อยู่ไหน
เอ้ยเจ๊
ระวัง
เอ้ยตายเออตายแล้ว แล้วของแล้วของมันคืออะไร
รีบกลับรีบกลับรีบกลับ
แล้วของมันคืออะไร
รีบกลับ
เรือดาบ
เขตปลอดภัยลดลงรีบกลับรีบกลับ
เรือ
เดี๋ยวไอ้วงมันจะบีบ
ที่ไหนเนี่ย ถั่วต้ม
วงเริ่มบีบแล้วว่ะ เฮ้ยเจอเห็ด
ทำไมจะ push ตอนนี้ ผมไม่มีกระสุนน่ะ มัน กระสุน ไอถั่วต้มเอ้ย
ฮะ
เอาใช้สิ เอาผมใช้ไม่เป็น โอเคใช้แล้ว
นี่เจนเอาปืนกากๆมาทำไมเนี่ย เอาบักว่า
จะมันเป็นหนึ่งร้อยนะ เนี่ยพอดี เอาไปบ้าอย่างนั้น เกี่ยวยิงนะเฮ้ย ต้ม
แบบว่าผมมันเห็นอะไรแดงๆ เมื่อกี้นี้
อะไร
คนใช่ไหมแม่เข้ามาเข้ามาอุ้ยได้กระเป๋าใช่
อะไรเนี่ย
กระเป๋าโอ้
นี่
ทำไมคนมันไม่มีกล่องยาเลยวะ
แล้วมันจะนี่ พี่สองแล้วอันอันไหนมันดีกว่ากันวะ
เชลมาจ้ามามันเจอของ
อะไร
เนี่ยฉันเก็บได้อะเร็วๆเดี๋ยวคนปล้น
ว้าว อืม
โอเค ไป
เอาไอ้บ้า เขามีหมวกเลเวลสาม
ฉันกินกินเห็ด ก็ได้ก็ได้
เห็ดไหนเห็ดหัดใช่ไหม
เนี่ย เนี่ยกินเลย เฮ้ย ตามมา
วง วงมันเริ่มบีบบีบแล้วอ่ะ
เนี่ยเห็นเนี่ย เห็นเนี่ย
กินยำยำยำ
ลืมบอกเห็ดมันมีพิษ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยไปไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อะไร อ๋อเขาเจอ อ้าว เขายังไม่ทันยิงเลย ยิงไปแล้วเอ้ย
เชื่อของดีจัด
อะไรอะอะไร
โหไม่ทันแล้วแย่งไปหมดแล้ว
อะไรอะ สองเลเวลสองหมวกเลเวลสอง นี่ดีไหม มันดีไหมวะ เนี่ย พี่น้อง แล้วปืนนี้ดีใช่ไหม เฮ้ยมันเริ่มบีบ มันเริ่มบีบ
เออเออเจอพี่ สวยไงรีบวิ่งดีวะ
เฮ้ยมันเริ่มบีบมันเริ่มบีบ
เราลืมเลยว่ามันบีบเฮ้ยจะไปไปไปทางนี้
อะไรไหม
ไปผิดทาง
อะไร
เอาสวยแล้วไงจะไปผิดทาง
พี่บู
จบแล้วจบแล้วเฉียดไปผิดทาง รีบออกให้เร็วสุดเลย ดูข้างหลังก่อนเถอะ
เอาไปไหน เอาไปไหน
ก็บอกไอ้รีบมาก็เฉียดมาผิดทางเออรีบอ้อมมาเถอะ โหแม่ง รีบวิ่งมา
เฮ้ย เขา
อย่างไกลอะ
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์
ขี่ไปเลยเหรอวะ
เขา เออวะ เออมั้งมั้งมั้งเป็นเป็นไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย ใครยิง
เออเนาะ
ไปไปไป
เอา ไม่ต้องสองเอ้ยแก
แตก
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอา
รีบหนีรีบหนีวงวงวง
เฮ้ยไปทางไหนวะ
รีบหนีก่อนเถอะวง คือเขายิงหัวพี่สองก็ไม่เป็นไรอ่ะแม่ง
ไปเอา มอเตอร์ไซค์ดีไหม ไม่ต้องแล้วกัน
ไม่ทันแล้ว งงมันจะมาเว้ยหนีดิวะ อะไรเฉียนเนี่ย เฉียนดูพี่สองก่อน ไปผิดทางโดนวงหนีบเด้อเฮ้ย เรื่องมันจะลดอ่ะ
ไปไหนอะไรตรงนั้นน่ะ
เอาก็มันเป็นเขตปลอดภัยตรงนั้นน่ะ ก็ดูดิวะ
เขตปลอดภัยลดลงโอเค
โอ้เราก็ต้องรีบวิ่งไปดิวะ เฮ้ยเจอคนยิงเว้ย
เฮ้ยคนคน
ตาย
เดี๋ยวนะมันมันมันมีคนไม่ใช่เหรอ เอ้า
มันอยู่ซ้าย
มันยังไม่ตาย
อ่าเราให้มันตายอัตโนมัติ ถ้าที่ไหนล่ะโอเค แบบ แบบ
วงดูวงก่อนพี่ท้อง
เข้าคนนี้กี่คนแล้วนะเฉียน
ดูวงก่อน พี่ท้องดูวงก่อน
เฮ้ยห้ามลงห้ามลง
เหรอ
เออตามมาตามมาขึ้น ตามมา
หมวกเลเวลสองไม่เอาอ่ะ
ตามมาตามมา
เฮ้ย
โอ้ยชื่อของดีจ้า
วง วง วงมันเริ่มหนีบเราแล้วอะอะไรเนี่ย
แบบ ได้ไปลองจะใช้ โอเคโอเคตามมาตามมา
ตรงนี้ดีไหม ชื่อเขาดี
ทีลองได้
ผมได้ ไปสิเฮ้ยรออะไร ไปสิครับรออะไรไม่ใช่เหรอ
ลงลงรัสเซีย โอ้โห
ใช้รถกันเถอะเฮ้ย
ทำไมคนมันเยอะจังวะ สิบหกคนปกติคนเริ่มเหลือน้อยแล้วนะเฮ้ย
อะไรอะไร
แบบระวังคนนะข้างหลัง ดูรอบทิศ ปืนก็เริ่มเน่าแล้ว
เฮ้ย
รีบไปรีบไป
รู้รู้ปะนะวง วงมาเริ่มหนีบแล้วเนี่ยเฮ้ย
อืมของดีจัด
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปตามมาตามมา
เดี๋ยวคนอยู่
เห็นไปที่มันจะแบบขึ้นเหลืองๆใช่ไหมดี
ฮะเหรอ
เออใช่ใช่ตามมาตามมา
อะไร
เบ้ข้างหลังข้างหลัง อ๋อไม่ใช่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 ผมมันฆ่ากันอยู่
เดี๋ยวใคร
ตามมาตามมา เร็วดีวะ
นั่นน่ะคน
อืม
แล้วมันจะยิงพวกเรา
ไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เราต้องซูม แล้วก็ยิงพวกมัน ยิง
เชียนโดนโดนข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
เอ้ยข้างหลัง
บอทเล่น
ว่าไอ้ตัวนี้อีกแล้วมัน อืม ได้ใจบท อ้าว
โอเค
เรียกคนนึงได้นะ เออเออ เฮ้ย
แป๊บไม่มีกระสุน แป๊บ
จะตาย
โอเค
เฮ้ยอะไรเนี่ย มีสองคนใช่ไหม
โอ้ยหานี้ หานี้มันเลยเฮ้ยแบบแบบมันอยู่ไหนวะ
เอาคานเหรอเอาตายเองเฮ้ย
เลือดระวังเลือดโอ้แม่ง
มันมีเยอะ
เดี๋ยวรีบไป ฆ่ามันดีวะน่ะ
เฮ้ยวง วงไอ้วงโง่
ฆ่ามันด้วย ไอ้ยเฉียดไอ้เฉียดอุ้ยไปสองยิงนะ
เฮ้ยพี่น้อง
โอเคฆ่าซ้ำ เฉียนตามมาตามมา
มันดอกอะไร
รีบเข้าวงรีบเข้าวง
อยู่ไหนบ้าวะเนี่ยเฮ้ย มันมีโอ้โหมัน
แบบระวัง เห็นป่ะน่ะช่วยช่วยกันฆ่าดิช่วยกันฆ่า
เอ้ามันตายไม่ใช่เหรอ
เออช่วยกันฆ่าโอเคตายแล้ว ช่วยกันฆ่าช่วยกันฆ่า
อีกคนนึงอ่ะ
แม่งมันก็ดี
มันได้เอาของคนนึงอ่ะ
เชี่ยเชี่ยฆ่าฆ่ามันฆ่ามัน โอเคตายแน่แล้วตาย
ขามันขามัน
โอ้ยเชี่ยยิงไม่โดน ปืนกาก
ปื้อ
ไปหามันเลย ปืนนี้มันเล็งไม่ได้
ใครจะไปกลัววะ พี่ท้องระดาบ damage แรงไหม
น่าจะแรงอ่ะ เฮ้ย แบบแบบแบบ
เดี๋ยวมันมันเออยิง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 ตายซะไอ้โง่
เอาเจ็ดผิด
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ฮะ อะไรวะ
มีแต่ของดีๆทั้งนั้น โอ้สปริงกีพู
โอเค โอ้รีบเข้าดีวะดูข้างหลังวงนี้
ไอตัวโอ้โอ้สปริงกีพู เอองั้นเนี่ยท่านผู้ชม
เฮ้ยวงนี้เฉียดข้างหลัง วงโว้ยเชียนวง
เขาเดินไปแล้วมันอะไรไม่ได้เลย เป็นแล้ว
วงหนีบระวังนะเฮ้ย อยู่ด้วยกันจะอยู่ด้วยกันเพราะถ้าคนเหลือน้อยเนี่ยว่าคนเริ่มโหดแล้วอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไอ้จุดตรงนี้ครับ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ลิงตันเนี่ยสเกลลิงตันเนี่ย
โอเค
ตัวยี่
เฮ้ย
แบบ
ทุกคน
ใหญ่
ขอหิวเลือดก่อนไอ้บ้า
ระวังระวัง
เบาๆก็ไม่ชมเบาๆเขาหลังคลิป
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ลืมถามเลยเสานี่แข่ง
เดี๋ยวมาช่วยช่วยกันดิ
ได้ท่านผู้ชม
รุ่นไหนวะเนี่ยแข่งกันเนี่ย
นั่น
ไอเด็กมัน
โอเค คนนึง
ไอ้คนนึง
มีไหม มันอยู่ไหนเนี่ยแล้วอะไรเนี่ย
เหลือสองคู่แล้วก็
บล็อกอะไรเนี่ย
เราเทพแล้วเอาเฮ้ยใครยิงหลัง
ใหญ่เปลี่ยนร้อยดาบ
แป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าเลเวลสามโอเคเก็บเลย กระเป๋าเลเวลสาม
เกาะเกาะ มันจะมีเกาะวิวสามอีกอะ
ฮะ
What the fuck มันอยู่ไหนวะ
สิบเอ็ดสิบสองแขนหนึ่ง
เฮ้ยมันแอบเนียนจังวะ เฮ้ยเฮ้ยรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้าน ไปไป
แล้วมันแล้วมัน
เตรียมตัวเลยนะ ดูดิ รีบมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่นู่นแล้ว มันกำลังวิ่งหนีพวกเราอ่ะพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง จะมาเร็ว เฮ้ยพี่น้องมันใช้ดาบมันใช้ดาบ ไอ้พี่
โอเค
พี่พี่ ฮะ เย้ชนะ
เฮ้ยเฮ้ยไปแบบเฮ้ยชนะพี่สอง <laughs> พี่สองกับเขียนเนี่ยโคตรเทพอะ เทพจัดอะ
ชื่อดาบแบบดาบอะไร แล้วมันมีของอะไรบ้างวะ ชื่อมันเก็บไม่ได้
ยังหล่อ
เออใช่โคตรหล่อเท่เลยเราเนาะ
โหสุดยอดไปเลย
ปั๊บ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 
กดไลค์ให้พี่สองด้วย
ใช่
กดไลค์ยังอะ ฉันกดไลค์ให้พี่สองยัง
เขากดไม่เป็น
เอา
เล่นต่อเล่นต่อ
แบบสองน้อยแบบแบบหยุดคลิปก่อน
ปั๊บปั๊บ
แบบหยุดคลิปก่อนเพื่อนพี่สองส่ง
โอเค
อาหารนี้มา
เอ้าเขากดไลค์แล้ว
โอเคโอเคแป๊บท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมใครแอดมา จะมีท่าบ้างเนี่ยกดอย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ย เชมเรามีท่านี้ด้วย อ๋อกดกดตัวแค่อันเดียว อันนี้ ดูประวัติ โอ้วันเฉยโคตรกากอะเรียกว่าอะไร
ห้า
ข่าวเยอะ
กาก
มีคนไปไหนวะ
กากจัดอะ กากจัดเลยใช่ไหมจ๊ะกากจอส
พี่สอง
แบบน้อยจอจอจอสจอจอ
เร็วเล่นต่อดิ เล่นต่อ เล่นต่อ
แพงจัดอะเออแบบแบบอัพไอหานี่ก่อน
เขาบอกว่าปั๊บปั๊บ
แพงจัดเลยพวกหาเนี่ยอันนี้คือ
เอาปิ้งแล้ว อย่าบอกนะ คนเดียว
ฮะ
เฮ้ยพี่สอง เขาขุดคนเดียวเลย
เชนโด หมดจัดอันดับไหม
เริ่มเกม
มี ผู้เล่นมาอย่างไม่พร้อมอ๋อเฉียนไม่พร้อมไงเฉียนแรงไอ้นี่อยู่เลย แรงอันเนี้ย
เตรียมพร้อม
อ๋อเฉียนต้องเตรียมพร้อมก่อนล้มเหลวผู้เล่นไม่สามารถถึง อ๋อก็เฉียนอะไม่มีแรงอะมันต้องเวลแปดมั้งเฉียนอะฝึกเล่นเลยอะเล่นคนเดียว
อ้าวโถ่เอ้ย
ไม่แบบแบบออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวเราออก อ๋อเดี๋ยวท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมนั้นแค่นี้ฮะ